หนังสือเสียงเรื่อง คุณลุงห่วงหลานรัก บทประพันธ์ของปานัท P.nas ให้เสียงภาค บทที่1ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมบรรยากาศภายในห้องหอของสามีภรรยาหมาดๆ ภายหลังจากแขกผู้ใหญ่ที่ส่วนใหญ่ เป็นคู่ครองรักกันมายาวนานและสนิทสนมกับครอบครัว พากันมาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอตามฤกษ์งามยามดีกลับออกไปหมดแล้ว หลงเหลือไว้ก็แค่เพียงคำอวยพรของทุกท่าน ยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทของทั้งคู่ ลุกขึ้นได้ไหมมาให้ลุงช่วยนะ เจ้าของร่างสูงโปร่งของหนุ่มใหญ่วัย40 ปีบริบูรณ์เอ่ยทำลายความเงียบงันพร้อมกับหันไปจับต้นแขนกลมกลึงของเจ้าสาววัยละอ่อนให้ลุกขึ้นพร้อมกันจากการนั่งพับเพียบ ให้มานั่งบนเตียงขนาดใหญ่สีขาวสะอาดตาจัดเรียงด้วยกลีบกุหลาบสีแดงสดเป็นรูปห่านคู่หันหน้าเข้าหากัน ช่วงคอยาวระหงของมันโค้งงอมองดูเหมือนรูปหัวใจสวยงาม บนหัวเตียงมีหินบดยาฟักเขียวและรูปปั้นแมวสีขาววางอยู่ เป็นไปตามแบบแผนประเพณีโบราณดั้งเดิม ถ้าหากว่าเจ้าสาวไม่ได้มีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้แล้วล่ะก็ผู้ใหญ่ที่ทั้งสองให้ความเคารพ คงจะนำแมวเพศผู้ตัวเป็นๆมาร่วมพิธีอย่างแน่นอนเพื่อชีวิตคู่ของบ่าวสาวจะได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข รักกันจนแก่เฒ่าตราบนานเท่านานอย่างเช่นคนสมัยก่อนเคยกล่าวไว้ ให้เย็นเหมือนฟักให้หนักเหมือนแฟงให้อยู่เรือนเหมือนก้อนเศร้า ให้เฝ้าเรือนเหมือนแมวคราง ตามความหมายของคำอวยพรจากแม่เลี้ยงแย้มหญิงสูงวัยที่รักและปรารถนาดีแด่ทั้งสองคน ซึ่งเป็นเสมือนลมหายใจในการดำรงชีวิตอยู่ของท่าน ขอบคุณค่ะลุงชุน เจ้าสาวหมาดๆยกมือไหว้กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบใบหน้านิ่ง ผิดจากปกติที่สำหรับเธอแล้วต้องเล่นเสียงสูง หรือกระโดดกอดคอหอมแก้มเขาเกือบทุกครั้ง ที่เขาทำอะไรต่อมีอะไรให้ ต่อจากคำขอบคุณ ทว่าความเคยคุ้นนั้นต้องสะดุดไป อาจจะเป็นเพราะยังตั้งรับไม่ทันกับพิธีแต่งงานที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินจะเตรียมตัวเตรียมใจ ทั้งยังมีคำถามคาใจมากมายที่เธอยังไม่ได้รับคำตอบที่กระจ่างชัด ปกติมือของโยสิตาจะเกาะแขนของอรชุนเวลาที่พูดคุยกันเสมอ หากวันนี้ดูเกะกะอย่างน่าหงุดหงิด เธอจึงเลือกที่จะยกมือไหว้ขอบคุณแทนคำกล่าวเฉยๆเพราะไม่รู้ว่าจะเอามือของเธอไปวางไว้ตรงไหน จึงจะเหมาะสมในเวลานี้ ด้วยไม่รู้จะเริ่มต้นคุยกับผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอนี้อย่างไร ในสถานะที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันระหว่างเขากับเธอที่เพิ่งได้รู้เมื่อไม่กี่วันก่อนที่จะมีพิธีมงคลสมรสในวันนี้ คนที่เธอคิดว่าเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ เขาไม่ได้มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับเธอเลยแม้แต่น้อย ไม่แม้แต่จะเกี่ยวดองเป็นญาติห่างๆ ดังนั้นการที่เธอกับเขาต้องกลายมาเป็นสามีภรรยากัน ก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรือเสียหาย เพียงแค่สร้างความตกใจให้บรรดาคนที่ได้รับทราบ เป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างถึงการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบของลุงกับหลานจนมีเสียงนกเสียงกาซุบซิบนินทาลอยมาเข้าหู เทือกเขาเหล่ากอที่แท้จริงของฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นใครกันก็ยังเป็นที่สงสัย ที่มาของเขาเป็นมาอย่างไรก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบเพราะต่างก็รับทราบมาโดยตลอดว่า นายแพทย์อรชุนวัฒนธาดาเป็นบุตรชายคนโตของแม่เลี้ยงแย้มเศรษฐีนีไม้ใจบุญ เจ้าของศูนย์การค้าครบวงจรแหล่งใหญ่ที่สุด และร่ำรวยมากในแถบภาคเหนือ จึงไม่แปลกที่ทรัพย์สินเงินทองรวมไปถึงสมบัติพัสถานของท่าน มีคนจะจ้องหาโอกาสหยิบชิ้นปลามันอยู่ตลอดเวลา จากการล้มป่วยอย่างกระทันหัน และดูทีท่าว่าจะหนักหนาเอาการ โยสิตาไม่เข้าใจเหตุผลของคุณยาย ความจริงท่านแค่ให้ลุงชุนเป็นผู้ปกครองดูแลเธอเฉยๆก็ได้ ไม่เห็นจะต้องแต่งการแต่งงานให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต หรือไม่หากท่านต้องการให้เธอและเขาผูกพันกัน ในทางข้อกฎหมายนั้น ก็แค่เรียกทนายมาทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นการภายในเพื่อให้รับรู้เพียงไม่กี่คนก็ย่อมได้ แต่สุดท้ายด้วยความรักที่มีต่อคนที่อุ้มชูมา เธอก็ไม่ได้ไถ่ถามอะไรนัก ได้แต่ทำตามที่ท่านขอร้องเพื่อให้ท่านได้สบายใจคลายความวิตกกังวล และมีกำลังใจในการรักษาตัวหากคุณยายหายเป็นปกติดีแล้วเธอก็คงได้รู้เหตุผลว่า ทำไม อาบน้ำเข้านอนก่อนเลยนะคะหนูยิ้มลุงจะไปดูคุณยายสักหน่อย เจ้าบ่าวของเธอบอกด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเขาถอดพวงมาลัยคล้องคอวางไว้บนหมอนสีขาวตามด้วยเสื้อตัวนอกพาดไว้บนเตียงเหลือเพียงเสื้อกล้ามสีขาวอวดแผงอกหนันแน่น หากใครที่ไม่เคยรู้จักหนุ่มใหญ่วัยเลขสี่แล้ว อาจจะคิดว่าเขาเพิ่งจะอายุเพียง30ต้นๆก็เป็นได้ สุขภาพที่แข็งแรงจากภายในส่งผลให้รูปลักษณ์ผิวพรรณภายนอกของเขาอ่อนเยาว์กว่าวัยที่แท้จริง อรชุนบอกพลางปลายตามองร่างระหง ที่อยู่ในชุดสีขาวบริสุทธิ์สดใส หากคนสวมใส่แสนสวยใบหน้าไม่หมองหม่นแช่มชื่น ไม่เหมือนหนูยิ้มคนที่เขาเคยสัมผัสได้ถึงความน่าเอ็นดู ใบหน้าระบายยิ้มด้วยความสดใสตลอดเวลา คิ้วเรียวมุ่นขมวดเข้าหากัน เหมือนกำลังใช้ความคิด แววตาของเธอมองมนยังคนเหนื่อยล้า ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น วันนี้ทั้งวันเขาและหลานสาวแทบไม่ได้นั่งพัก ก่อนหน้านั้นก็วิ่งวุ่นเตรียมงานกันจนไม่มีเวลาได้พูดคุยกันเรื่องอื่น นอกจากรายละเอียดของงาน ซึ่งอยากให้มีขึ้นอย่างรวดเร็วตามความต้องการของประมุขใหญ่ในบ้าน ได้ยินอย่างนั้นมีหรือโยสิตาจะรอช้า รีบสลัดความสงสัยที่รบกวนจิตใจออกไปแล้วร้องบอกเขาทันที และเธอก็ได้รับคำตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ให้หนูไปหาคุณยายด้วยนะคะ ตลอดทั้งวันมีพิธีการมากมายโยสิตายังไม่ได้กอดไม่ได้หอมแก้มย้วยหยุ่นนุ่มนิ่มของท่านเลย เธอคงนอนไม่หลับถ้าหากไม่ได้ทำบางอย่างเหมือนเคยที่เธอเคยทำก่อนนอนทุกคืน ก็ว่าจะขออนุญาตลุงชุนไปหาคุณยายหลังอาบน้ำเสร็จเหมือนกัน พอดีเขาพูดขึ้นมาเสียก่อน โชคดีที่เขาและเธอ คิดเหมือนกัน งั้นก็รีบไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายจะหลับเสียก่อน เจ้าบ่าวหนุ่มใหญ่พยักหน้า ไม่มีใครปรามใคร หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงวัยแล้วล่ะก็ สองลุงหลานต่างเห็นดีเห็นงามพร้อมใจกันที่จะทำให้คุณยายมีความสุข โยสิตาทำเช่นเดียวกับฝ่ายเจ้าบ่าวก่อน พวงมาลัยคล้องคอของเธอถูกวางเรียงเคียงหมอนไว้กับของเขา ถกชายกระโปรงยาวลากพื้นขึ้นด้วยมือข้างหนึ่ง มือเรียวอีกข้างถูกเจ้าของมือใหญ่คว้าหมับจับจูงตามความคุ้นชินเตรียมพร้อมให้ก้าวเดินเคียงกัน อย่างที่เขาเคยทำมาตลอดระยะเวลา20 ปี อรชุนจูงมือเรียวของหลานสาวไปที่ประตูและเปิดมันออกไปยังห้องฝั่งตรงข้าม อย่างไม่คำนึงถึงข้อห้ามว่า ภายในคืนส่งตัว ห้ามเจ้าบ่าวเจ้าสาวออกจากห้องนอนเป็นอันขาดเพราะเชื่อว่าจะทำให้พิธีสมรสไม่ศักดิ์สิทธิ์และส่งผลให้ชีวิตคู่ไม่ยืนยาว คุณหนูใหญ่คุณหนูยิ้มจะไปไหนกันคะนั่น หญิงวัยกลางคนร้องถามอย่างไม่ชอบใจนักเมื่อเห็นคู่บ่าวสาวต่างวัยพร้อมใจกันจูงมือออกมาจากห้องหอ และกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในห้องของประมุขใหญ่ของบ้าน คุณแม่เป็นไงบ้างครับน้าอบ ยิ้มกับลุงชุนกำลังจะไปหาคุณยายค่ะป้าอบ สองคนที่มาถึงเป้าหมายแล้วกลับหลังหันไปพร้อมกันทางต้นเสียงที่ดังขึ้นมา ได้ยินสองลุงหลานแย่งกันพูด หญิงสูงวัยก็คลายความขุ่นใจลง กลับหัวเราะเบาๆเกิดรอยยิ้มบางๆระบายบนใบหน้าเหี่ยวย่น ปลื้มใจแทนเจ้านายที่นางเทิดทูนคุณหนูทั้งสองที่ท่านเลี้ยงดูมากับมือ มีความรักและความห่วงใยให้ท่านอย่างท่วมท้น หากก็ยังแอบเคืองกับการกระทำของทั้งสองอยู่นิดหน่อย ใครๆก็กำชับนะกำชับหนา ไม่ให้ออกจากห้องมาก่อนฟ้าสางในวันพรุ่ง ดื้อพอกันทั้งลุงทั้งหลาน ท่านหลับไปตะกี้นี่เองค่ะหน้าอบก็เลยลงไปข้างล่าง อบเชยปลดคำโตหากนางบอกว่าคุณแม่และคุณยายของคุณหนูทั้งสองยังเอนหลังอ่านหนังสือธรรมะอยู่ คงไม่สามารถห้ามปรามทั้งคู่ไม่ให้เข้าไปพูดคุยกับท่านได้แน่ๆ ทีนี้ละกว่าคู่บ่าวสาวจะยอมกลับหอ กว่าท่านของนางจะได้พักผ่อนก็คงจะปาเข้าไปค่อนคืน หรือไม่ก็อาจจะมีใครงอแงร้องจะนอนกับคุณยายก็เป็นได้ ท่านทานยาครบหรือเปล่าครับ อรชุนถามด้วยความเป็นห่วง เขาใส่ใจมารดาเป็นปกติอยู่แล้ว มีก็แต่วันนี้ที่เขาไม่ค่อยได้พูดคุยกับท่าน แล้วก็เป็นไปอย่างที่เขาคาดไว้ไม่ผิด ท่านออกโรงเป็นแม่งานมาหลายวันอาจจะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียหลังจากงานเสร็จเรียบร้อยตามความตั้งใจ ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวท่านเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริงเพื่อผลของมันจะได้ออกมาอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบ จึงทำให้ท่านทุ่มเทกับงานทุกสิ่งอย่างแต่เขาก็ยังคงเป็นห่วงในความไม่แข็งแรงของมารดา ท่านไม่ยอมให้ความร่วมมือกับการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันเอาเสียเลย นาอบทำทุกอย่างอย่างที่คุณหนูใหญ่เคยบอกเอาไว้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ คุณท่านได้รับยาครบทุกขนานไม่ขาดตกบกพร่อง คืนนี้นาก็จะนอนเป็นเพื่อนท่านเองคุณหนูใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อบเชยตอบชัดถ้อยชัดคำย้ำชัดให้หนุ่มใหญ่หายจากความกังวลใจ และนางก็สบายใจเมื่อเขายิ้มรับ คลายคิ้วเข้มที่ขมวดเข้าหากันออกเป็นปกติ หากเวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมายืนพูดคุยกันให้มากความจนเกินไป ในคืนส่งตัวเจ้าบ่าวจะมาทำตัวเป็นทนายซักจำเลยอย่างนี้ไม่ได้ คุณยายหลับแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะหนูขอเข้าไปดูคุณยายนิดเดียวจะไม่ทำเสียงดังให้คุณยายตื่นนะคะป้าอบ นี่ไงคิดอะไรไว้ไม่ผิด คนเป็นลุงน่ะพูดกันก็พอจะเข้าใจแล้วแต่ยายหลานสาวตัวเล็กตัวติดกับคุณยายเสียเหลือเกินไม่ยอมเอาเสียเลย ไว้รอพรุ่งนี้ค่อยคุยกับท่านดีกว่านะคะ คุณหนูยิ้มไม่สงสารยายอบหรอกเหรอคะวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันอยากนอนแล้วนะคะ โยสิตาหน้าม้อยถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเธอต้องงอแงจะเข้าไปหาคุณยายให้ได้ ถ้าไม่ได้กอดได้หอมท่านก่อนนอนเธอจะนอนหลับได้อย่างไร เป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่เล็กจนโต คุณหนูใหญ่พาคุณหนูยิ้มกลับห้องเถอะค่ะและห้ามออกมาอีกจนกว่าจะเช้านะคะ ไม่อย่างนั้นท่านอาจจะไม่สบายใจถ้าหากท่านรู้เข้า อบเชยนึกสงสารคุณหนูเล็กจับใจ แต่ก็ต้องจำใจตัดบท เอานามประมุขใหญ่ในบ้านออกมาเอ่ยอ้างเหมือนข่มขู่ไกลๆไม่อย่างนั้นแล้วโยสิตาก็คงยังดื้อดึงแล้วนางเองก็คงต้องใจอ่อนเหมือนอย่างเคย บอกเสร็จก็รีบเปิดพลุบเข้าไปในห้องนอนของท่านที่นางเอ่ยถึง ปล่อยให้สองลุงหลานยืนมองอย่างงงๆ ในท่าทางของคนที่บอกว่าง่วงนอนแต่ลุกลี้ลุกลนจนเกินเหตุ ดูทำเข้าอย่างกับนี้ใครมาอย่างนั้นหล่อนไม่ใช่สาวๆแล้วนะยะแม่อบ แล้วนั่นลงทั้งกลอนบนกลอนล่างเชียวหรือ ร่างผอมบางที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียงกว้าง ถอดแว่นสายตาและวางหนังสือธรรมะลง ก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง นึกขันในกิริยาแปลกตาของคนสนิทที่ดูแลกันมาหลายสิบปี อบเชยมีความผิดสังเกตในท่าทาง เหมือนเด็กหนีความผิด จะไม่ให้หนียังไงล่ะคะท่านก็คุณลูกกับคุณหลานจูงมือกันออกจากห้องหอบอกจะมาหาคุณยายคุณแม่ ขืนอบให้เข้ามาก็คงจะมาพากันจ้อจนดึกจนดื่นอีฉันก็เลยต้องโกหกคุณว่าท่านน่ะหลับแล้วและอีฉันก็ง่วงง่วง สาวใหญ่รายงานแบบย่อแต่ได้ใจความทำเอาคนฟังยิ้มกว้าง ชื่นใจยิ้มไม่หุบแก้มแอบขันเล็กน้อยกับน้ำเสียงของคนรับใช้เก่าแก่ อบเชยเป็นคนตรง ซื่อสัตย์ รับใช้นางมาตั้งแต่เป็นเด็กสาวแรกรุ่นช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานของนางจนเติบใหญ่ จนเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันไปแล้ว ว่าแล้วเชียวก็ทั้งวันไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยนี่ สองคนนั่น คงจะอยากจะมาบอกราตรีสวัสดิ์เหมือนที่พวกเขาเคยทำอยู่ทุกคืนนะสิ แม่เลี้ยงแย้มพูดไปยิ้มไปด้วยความปลาบปลื้มลูกชายบุญธรรมกับหลานสาวเป็นกิจวัตรประจำวันของอรชุนที่เมื่อกลับมาถึงบ้านจะต้องเข้ามาหานางไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนเขาก็จะเข้ามากอดมาหอมนางก่อนจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องของตัวเอง ส่วนหลานสาวตัวน้อยนั่น ก็นอนกอดกันกับท่านตั้งแต่เกิดจนเรียนจบ ไม่เคยห่างกัน จะมีบ้างก็เมื่อตอนที่ท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศ เวลานั้นคนเป็นลุงก็จะรับหน้าที่มานอนเป็นเพื่อนหลาน หรือไม่ยายหลานก็จะหอบผ้ากอดไปนอนกับลุงที่ห้องของเขา นึกถึงสองคนนั้นแล้วก็มีความสุข ท่านดูแลตัวเองให้แข็งแรงมีอายุยืนยาวเพื่อเฝ้ามองสองคนนี้เจริญเติบโตขึ้นมาและเป็นคนดีอย่างที่ท่านหวัง แน่นอนว่าทั้งสองทำให้ท่านภาคภูมิหัวใจสุขสมหวังอย่างเป็นที่สุด ลูกบุญธรรมเรียนจบ มีหน้าที่การงานที่มีเกียรติเป็นที่น่านับหน้าถือตาในสังคม ต่างก็ยกย่องในความเป็นนายแพทย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ทั้งอรชุนเองก็ยังช่วยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในกิจการงานของท่านให้เจริญรุดหน้า ในทุกโครงการที่ท่านดำริ อย่างเช่นโรงพยาบาลที่กำลังก่อสร้างเพื่อคนยากไร้ในขณะนี้ ก็ได้อรชุนเป็นคนติดต่อประสานงาน ควบคุมดูแล โดยเฉพาะโยสิตาหลานสาวคนเดียวที่สืบสายเลือด ไม่เคยทำให้ท่านต้องผิดหวัง หรือกังวลใดๆ หรือเดือดเนื้อร้อนใจจนน้ำตาตกใน อย่างเช่นโยธกาผู้เป็นมารดา คุณหนูทั้งสองน่ารักจริงๆนะคะ คุณหนูใหญ่ถึงจะอายุก็มากแล้ว ยังอ่อนคุณแม่เหมือนตอนเป็นเด็ก คุณหนูยิ้มก็ใช่ย่อย อ่อนคุณยายไม่น้อยหน้าคุณลุง อบเชยชื่นชมนายน้อย ด้วยนางได้เห็น และมีส่วนในการช่วยแม่เลี้ยงแย้ม ดูแลทั้งหนุ่มใหญ่และสาวน้อยของบ้าน เขาทั้งสองคนน่ารัก เสมอต้นเสมอปลายมาแต่ไหนแต่ไร หล่อนก็รู้นี่ พวกเขาไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ผู้อาวุโสเห็นด้วย ใช่ค่ะ เป็นเด็กดีกันทั้งคู่ แต่ว่าป่านนี้ คุณหนูทั้งสองของอีฉันจะทำอะไรกันอยู่นอ เป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้นะคะท่าน อีฉันละอดสงสัยไม่ได้ สาวใหญ่หัวเราะคิกคัก ทำตาวิบวับ มโนถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในห้องหอ ไม่ใช่อย่างที่หล่อนคิดแน่นอนอย่ะ ฉันรู้จักลูกชายของฉันดี ถึงไม่ได้เป็นคนเบ่งเขาออกมา แต่ฉันก็เลี้ยงเขามาตั้ง30 กว่าปีนะยะ ส่วนยายหนูยิ้มนั่น พ่อชุนเองก็เลี้ยงหลานมากับมือตั้งแต่แบเบาะ คืนนี้ลุงหลานก็คงจะนอนคุยกันเสียมากกว่า แม่หลานสาวก็คงจะตั้งคำถามให้ลุงตอบทั้งคืน เชื่อฉันสิ ไอ้เรื่องอย่างที่หล่อนคิดนะมันเป็นไปไม่ได้เลย ท่านแย้งคนสนิท อมยิ้มอย่างเชื่อในความคิดของตน บอกตามตรงเลยนะคะท่าน อีฉันละไม่เข้าใจท่านเลย ที่ท่านจัดงานให้คุณหนูใหญ่กับคุณหนูยิ้มแต่งงานกัน ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะให้เขาสองคนเป็นคู่ผัวตัวเมียกันจริงๆ แล้วท่านทำอย่างนี้ทำไมล่ะคะ อบเชยเชื่ออย่างที่นายพูดทั้งหมด แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ผิดความคาดหมายที่นางคิดไว้ นางอยู่กับแม่เลี้ยงแย้มมานับตั้งแต่สาวรุ่น จนบัดนี้ผมสองสีแล้ว แต่นางก็ไม่สามารถเดาใจเจ้านายได้ทุกเรื่อง เศรษฐีนีไม้เจ้านายของนาง เป็นคนมีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม ไม่สนใจใครที่เข้ามาเสนอตัว ช่วยเป็นคู่คิดคู่ครอง หลังจากสามีเสียชีวิต ท่านคิดเองทำเอง บริหารธุรกิจใหญ่โตด้วยลำแข้งของตัวเองมาหลายสิบปี พร้อมกับเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ให้กับบุตรธิดาทั้งสองคน กระทั่งโยสิตาลืมตาดูโลก ท่านก็ทำหน้าที่